สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อเราได้ลงคลิปให้ท่านดูเนาะของที่มีการขายที่วางหน้า
สำหรับของขวัญ ขอบคุณมากนะครับ
บ้านหน้าบ้านคือที่ทำงานหน้าบ้านคือร้านค้า เปิดทีวีไว้ติดความเร็วของ โทรศัพท์สามารถจับความ จับความถี่ของคลื่น โทรทัศน์ได้ ครับ วันนี้มีแปลกอีกอย่างหนึ่งคือมีน้อง
อาชี ทานนี่สักหน่อยนะจ๊ะ
มีน้องห้าพันเก้าครับ
ไม่ค่ะขอบคุณค่ะนะ
มาเฝ้าร้าน
เธอผอมลงมากๆเลย
มาต้อนรับแขกครับ
ฉันทนดูไม่ได้กินขนมและดูหน่อยจะได้มีน้ำมีนวลขึ้นหน่อยนะเอาสิ
และมีขายของของขายนักขึ้นมาแหมน้อย
ไม่ค่ะนะฉันไม่หิวเลย ก็ได้ตามใจเธอจ้ะ
มีตู้เวมีตู้บาร์บีคิวมีตู้อบขนมปัง
นะคะ ชรยาไปข้างนอกเลยค่ะใช่เขาเออ ก็ออกไปไวท์ชิลลี่ตั้งแต่เช้า
<coughs> ที่สำคัญคือมี ลูกหมูป่าอะคาเดมี่แฟนตาเซียลอนติดถ้ำเจียงไฮ้
ขอบคุณมากนะจ๊ะ ขอบคุณทำไมคะอาชี เรื่องที่เกิดขึ้นเธอเป็นคนทำผิด
มีเครื่องเครื่องยาที่สำคัญ
กรุณาฉันไม่รู้จะทำยังไงให้ชรยาเข้าใจเขาดื้อแบบนี้เสมอแต่ตอนนี้เขาเริ่มเหมือนคนบ้าแล้วแม้ว่าผลตรวจ
มี ไดโว และ เต้าเจีย
ดี เอ็น เอ จะพิสูจน์แล้วว่าเธอเป็นคนอื่นไม่ใช่เมเฮกนะ
สวยไหมครับพี่น้องของหายากครับ ที่สำคัญของหายากแห่งอย่าง
ชรยาก็ยังไม่หยุดไล่ตามเธอเขาเหมือนวัวกระทิงเห็นผ้าแดงเลย
นั่นก็คือมีเรื่องเล่าและมีสตอรี่และนั่นคือไม่แห้งตีน
รู้อะไรไหมคะ วัวกระทิงตาบอดสีแบบนี้
จ้าง
มันแยกความแตกต่างของสีไม่ได้เพราะมันไม่ได้คลั่งเพราะว่าผ้าแดงแต่เพราะมันถูกยั่วยุ สถานการณ์ของชรยาก็เหมือนกันนะคะ ยิ่งเราไปพยายามห้ามเขา เขาก็จะยิ่งเดือดดาล
ของก็
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าชรยาเขาคิดยังไงแต่เรารู้ว่าเธอเป็นห่วงเขาแค่ไหน
มีเท่าที่หัน ราคาก็มาน่าจะแพงจะได้นะครับ ขายไปตามสภาพเนาะ
เรารู้ดี ขอบคุณค่ะป้า
ดีก็ขายแป้ง
ดีใจที่ป้ารู้สึกแบบนั้น
ไม่ดีก็ขายถูกขายไปเรื่อยๆรถยนต์นี่น่าสนใจเลยมีคนมาดูสี่ห้าคนแล้วเนอะ
ฉันขอตัวก่อนค่ะฉันจะไปหาชรยาที่ไวชิลลี่ ที่จริงแล้ว
มีการต่อรองกันเกิดขึ้นแล้วเนอะ
วันเกิดแม่ฉันนะคะ ฉันก็เลยคิดว่าจะยกอาหาร
เขาฮือแสนเอ็ดแล้วเออขายได้แต่บ่ขาย
ยากจนจากศูนย์เลี้ยงเด็กกำพร้าค่ะฉันอยากให้เด็กพวกนั้นมีความสุขในวันพิเศษนี้ค่ะ
ยิงไว้ก่อน รถมันเหมาะลงไป
มันคงจะดีถ้าเราจัดปาร์ตี้ที่ไวท์ชิลลี่ได้แต่ว่า
โอเค
ฉัน จะต้องถามชรยาก่อนว่าเขาโอเคไหม ดีมากจ้ะเธอเป็นคนใจดีจริงๆใช่จ้ะ
ถนนก็ปกติ
ฉันน่ะดีใจที่รู้ว่าเธอน่ะห่วงใยและเห็นใจคนอื่นฟังนะถ้าชรยาปฏิเสธไม่ให้เธอจัดปาร์ตี้ที่นั่น
ถนนเงียบคนน้อย ความปลอดภัยสูงตายง่าย
มาบอกฉันนะ เขาควรจะอยู่ห่างๆจากผู้หญิงคนนั้น
อีน้องนี่มันขับแขกดีนะแต่วันนี้วันนี้หน้าว่าสดชื่นหน้าซึมแต่เมื่อแต่ว่าไอ้น้องมาหน้าซึมเศร้า
ฉันพอจะรู้ ว่าคุณกำลังเจอกับอะไร คุณกำลังเจ็บปวดเพราะเมเฮกอยู่กับคนอื่น
วันนี้หน้าสดชื่นปากเบี้ยวนิดๆแต่ก็งามดีแต่เตะเอาต่อ
ฉันจะบอกว่ามันไม่ง่ายเลยนะ แต่ความรักที่คุณมอบให้เธอเป็นของจริง
ก็ถึงน้องทุมบ่เฮ้ยถ้าน้องทุมดูคลิปนี้
คุณเป็นคนเดียว
จะไปลืมถ่ายคลิปเนอะ
ที่ทนกับความเจ็บปวด
ไปลืมถ่ายคลิปเนอะเจอกันเน
และสู้ต่อ
ป้าครับตอนที่เขาเข้าใกล้เมเฮกเนี่ยผมผม
อะ
ของขึ้นเลยเขายั่วผม เขาตั้งใจทำแบบนั้นเพื่อทำให้ผมหึงหวงแล้วก็โกรธเขาเนี่ย
นี่ก่อนเนาะพี่น้องสวัสดีครับ